สวัสดีครับ มาพ้ออีกแล้วครับผม มามื้อนี้สิพามาเล่นเกมมาสองเวสองครับผม
可以看看你的牌了。
มื้อนี้ผมทุนมาสามร้อยบาทครับ มาลุ้นกันเด้อครับมื้อนี้สิได้หรือสิเสียครับ มาเริ่มเลยดีกว่าครับไป อืม
二条。
มาเบิ่งครับผมว่าหน้าเกมสิเงียบบ่หรือว่าจั่งใด มาอยู่มาอยู่ ขึ้นเบ็ดเลยดีกว่าครับ มื้อนี้ สูงสุดอาจจะขึ้นแค่เบ็ดสิบนะครับมื้อนี้ ก็
东园一点红。
เติมเข้าไปหน่อยครับเติมไปสามร้อยหนึ่ง เบิดก็แล้วถ้าเบิดเราเติมเข้าไปไหมครับ แล้วมาลุ้นว่ามันสิเออเต็มหนาสิละ มาอีกบ่นี่เออมาเรื่อยๆ จัดไป อืม สวยๆเลยไหมนี่เจ็ดสิบสามบาท มาจังไดอีกบ่นี่มาอีกบ่ หรือสิเงียบนี่
五条。
อืมมาแล้วหาขีด จัดให้อีกบ่นี่เออมันสีในแม่เว้ย
东园一点红。
เออมาอีก สองขีดอือหือช่องแรก บ่ลง
二条。
ของแบบนี้มันต้องเบิ่งกันโดนๆ แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นเขามาเล่นปึ๊บอื้อหือเหี้ยบ่แจกท้อบ่แม่น ตกลงไปเรื่อยๆมาขึ้นไปเลยดีกว่า เดี๋ยวคนใจร้อน เล่นเกมมาคือให้เล่นเกมอีหลีครับบ่แม่นให้เกมเล่นเราแบบหัวร้อนอีหลีเข้าไปใส่อันซุม
五条。
บ่แม่นครับจั่งซั้น อืมอันนี้มาอีกแล้วดอกนี่เบิ่งเออ ห้า อืม กลมบ่มา มาจั่งใดอีกบ่นี่เออหาขีด
五条。
แถมบ่ บ่แถมว่ะ อือหือหน้าเกมเริ่มเงียบแล้วนะ เออฟรีเกมมาจั่งใดดอกนี่ มาบ่
东园一点红。
หืมบ่มาเนี่ยเลยนี่ อ้าว เออ
二条。
มาเสยเว้ย เออเอาข้างนอกไปได้หลายข้างนอกไปได้หลายก่อน เออ เออข้างนอกไปไรข้างนอกไปได้ไร มีอยู่แล้ว ข้างนอกไปมาหลายอยู่ข้างนอกมาหาสิบกว่าบาทอยู่ ฮะรุ่นฟรีกีบอีก เรามาสิจ่ายป่ะนี่ ไม่แรกว่าจังไดดอกนี่ เออไม่แรกมาเราเต็มน้าเนี่ยบัดนี้หาเอ้ยหาเออ
五条。
สองขีด โอ้โหสองขีดซองแรกบ่ลง อืมนายอยู่ นี่หาขีดมาแล้วอ๋อเออ
五条。
หากลม หากลม
全中。
โอ้ยมาเร็วมาเร็วสวยๆเลยหรอมั้งหัน
东园一点红。
หาร้อยกว่าบาท เฮีย สุดยอดอีหลี อืมงั้นเจ็ดร้อยแปดสิบแปดบาทสวยๆเลยครับบาทนี้ แจกมาอีกบ่มาง่ายๆมาอีกบ่ อีกหกเทียนี่ รีวางเลย
东园一点红。
อืม มาอยู่เว้ยมาอยู่เว้ยเออมาอยู่เว้ยมาเรื่อยๆอยู่เว้ย
二条。
แต่ว่าอยากเห็นคูณสิบแบบแชร์โดนๆเลยแตกหลายๆเห็นไหมมีมาให้บ่นี่
五条。
เออหาขีด อืมบ่มีบ่เป็นหยังแต่ว่าขอมาเรื่อยๆ
五条。
สามเทียนี่ว่าจังได
二条。
สองขีดมาอีก จัดให้บ่เออสีนี่ไม่ห่วย เออ
二条。
หากลม อือหือหากลมล้นบ่นี่สองแรก โอ้ยหากลมสองแรกบ่ล้นอีกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้มาสองร้อยสามสิบสองบาทดู อีกสามเทียพุ่นเว้ย เฮ้ย
东园一点红。
เออ สองขีดล้นปึ๊บ บ่ล้นอีกแล้ว สองสองมั้งหันนะ ดอกสุดท้ายอืมลงมา ถือว่าได้หลายเลยนะนี่ พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาท เอาอีกไปเอา หมุนหมด สี่สิบเก้าบาทไปข้างหลังนี่ เอาพันหาพอมือนี่ มันหมดสิบเก้าบาทพอเลยดีกว่า มา เริ่มมันดีกว่าครับ
快点吧，我等的花都谢了。
หมุนสี่สิบเก้าบาทเนาะ โอเคโอเคไป
好歹让我吃一个嘛。
ต้นเบ็ดลงจัดเลย แต่ว่าหันแตกมาหลายดีดี
二条。
พันกว่าบาทนี่โอ้ถือว่าสุดยอดเลยดีหัวบางแรกนี่ มันสิบวกกำไรต่อเป็นหกร้อยบ่นี่ หรือว่าจังไหน ถือว่าคือเงียบใช่ล่ะ
东园一点红。
มาอีกบ่นี่สามขีด พี่เกมกับวนอีกก็
东园一点红。
มาจังไดอีก อืม อีกสามบาทไป
东园一点红。
เออมาอยู่เว้ย มาอยู่ พอดีกว่าครับผม ได้มาทั้งหมดหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ ท่านมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเฮีย สายปั่นเลยครับ สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปถอนก่อนครับ สวัสดีครับ